สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 21 มกราคม 2567 มี 4 คู่เน้นๆมาให้เชียร์กันอีกแล้วครับ คู่แรกจะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีบาเยิร์นมิวนิกเจอเบเมน ผลงานบาเยิร์นดีนะชนะ 4 เสมอ 1 5 เกมหลังนะฮะ ส่วนเบเมนผลงาน 5 เกมหลังชนะเกมเดียว แต่เหนียวแน่นอยู่เสมอเยอะครับ ดูแล้วบาเยิร์นชนะแน่ครับ ยิงมากยิงน้อยไปลุ้นกันในเกมนะฮะ ส่วนคู่ที่2มิเชนกับบักเจอเอาส์บวกกัตบักเนี่ยผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ผลงานใช้ได้นะครับ ส่วนทีมเยือนเอาส์บวก 5 เกมหลังชนะเกมเดียวแพ้ไป 3 แล้วเจ้าบ้านผลงานดีกว่าเชียร์กัตบักนะฮะ คู่ที่3เรอัลเบติสเจอบาร์เซโลนาเบติสผลงานไม่ดีอ่ะชนะ 1 แพ้ 2 นะฮะ ส่วนบาร์เซโลนา5 เกมหลังแพ้เกมเดียวชนะ 4 เชียร์บาร์เซโลนาทีมเยือนดีกว่านะครับ คู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนวันนี้โอ้โหผลงานแม่งสวนทางกันนะลาลิก้าสเปนคิโรนาเจอเซบียาคิโรนาปีนี้มีลุ้นได้แชมป์นะฮะผลงานดีมากนะครับ ส่วนบาเซบียาเนี่ยแพ้ไป 3-5 เกมหลังแล้วผมว่าเชียร์คิโรนาดีกว่านะฮะวันนี้ก็ลุ้นบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ